สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ HEIC ให้กลายเป็นไฟล์ JPG กัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีรูปที่เป็นนามสกุล HEIC นะ เดี๋ยวผมจะทำการแปลงไฟล์ให้ท่านผู้ชมดู โดยท่านผู้ชมนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์เว็บไซต์นี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ที่ใต้ล่างคลิปของช่อง YouTube คลิปนี้ ท่านผู้ชมสามารถกดคลิกลิงก์เพื่อมาสู่หน้าต่างแบบนี้ได้เลย หลังจากท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่เลือกไฟล์ต่างๆ หลังจากนั้นเราก็จะเด้งไฟล์ Explorer ขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้เราไปหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะหาไฟล์เพื่อทำการแปลงครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็มาคลิกซ้ายที่ไฟล์ที่ผมต้องการจะแปลง หลังจากนั้นทำการกด Open แล้วก็ไปที่คำว่าแปลง รอสักครู่ครับ หลังจากทำการแปลงไฟล์เสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดขึ้นมา เราทำการกดดาวน์โหลดไปเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดไฟล์ JPG เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ทำการปิดเว็บไซต์ออกไปได้เลย แล้วก็ไปที่ This พี ซี ไปที่ดาวน์โหลดครับ นี่ครับผม ตอนนี้ไฟล์ของผมจาก HEIC ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นไฟล์ JPG เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็เป็นการสอนวิธีการแปลงไฟล์ง่ายๆนะครับผม ใครๆก็สามารถทำได้ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสัปดาห์หน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ